สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เอาจำนวนคนจากโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาไปรวมอีกนั้น เรียกได้เลยว่าโรงพยาบาลแตกครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่เคยไปใช้บริการที่สิรินธรจะทราบครับว่าต้องออกจากบ้านตีสี่ตีห้ากลับถึงบ้านอีกทีบ่ายสองบ่ายสามเสียค่ารถเจ็ดแปดร้อยบาทที่แย่ที่สุดครับคือรอทั้งวันได้หาหมอเพียงแค่ห้านาที ซึ่งห้านาทีในการคุยกับหมอนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ท่านจะได้รับการวินิจฉัยอย่างตรงจุด เสียงมันแหลมๆไหม สวัสดีครับ ปรับให้มันทุ้มลงนิดนึงมันแหลมไป หนึ่งสองสามสี่นิดลองปรับดูครับเสียงแหลมไปนิดนึง อ่า ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่พอได้ยังครับ ปรับทุ้มแล้วเพิ่มวอลลุ่ม ฟังรู้เรื่องไหมครับพี่ลี รู้เรื่องนะ เสียงเข้าไมค์ไหมครับ โอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมธันวาไกรฤกษ์ผู้สมัครสสหมายเลขสิบเอ็ด พรรคไทยสร้างไทยครับนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สวัสดีนะครับ สองวันสุดท้ายแล้วครับก่อนการเลือกตั้งนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ผมมายืนปราศรัยที่จุดสามแยกตลาดกระเทียมครับ เมื่อปีหกสองผมเคยลงในเขตนี้นะครับคะแนนมาเป็นลำดับที่สองครับ สามหมื่นคะแนนที่เป็นคะแนนบริสุทธิ์ และโดยในทุกครั้งผมไม่เคยซื้อเสียงเลยนะครับรวมไปถึงครั้งนี้ด้วย ดังนั้นวันนี้ครับจะมาอธิบายให้ฟังถึงนโยบายที่ พวกเราทีมของเรานะครับได้พยายามสะท้อนความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ออกมาเป็นป้ายนโยบายที่หลายท่านคงเคยได้เห็นแล้วบ้างนะครับผ่านทางในซอยแล้วก็ในถนนใหญ่ต่างๆนะครับ พี่ลีพี่ลี พี่ลีฟังรู้เรื่องไหม ไม่อู้อี้นะ โอเค นโยบายที่ทางพรรคไทยสร้างไทยนำเสนอในเขตสวนหลวงนะครับเรื่องแรกคือการผลักดันให้มีการสร้างโรงพยาบาลสวนหลวง ปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องในเขตสวนหลวงนะครับมีปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการใช้สิทธิ์บัตรทอง ปีที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขโดยสปสชนะครับได้ทำการยกเลิกสัญญากับโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดเก้าแห่ง ซึ่งสองแห่งเกี่ยวข้องกับคนสวนหลวงโดยตรง ก็คือโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาแล้วก็โรงพยาบาลเพชรเวช คนจากแพทย์ปัญญาและเพชรเวชถูกกระจายออกไปยังอย่างน้อย สี่ถึงห้า โรงพยาบาลด้วยกัน ก็คือโรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลกลาง และโรงพยาบาลจุฬา ทั้งสี่โรงพยาบาลที่กล่าวไปนั้นเดิมทีก็แออัดมากๆอยู่แล้วนะครับ และเมื่อถูก เอาจำนวนคนจากโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาไปรวมอีกนั้น เรียกได้เลยว่าโรงพยาบาลแตกครับ พ่อแม่พี่น้องหลายคนที่ เคยไปใช้บริการที่สิรินธรจะทราบครับว่า ต้องออกจากบ้านตีสี่ตีห้า กลับถึงบ้านอีกทีบ่ายสองบ่ายสาม เสียค่ารถเจ็ดแปดร้อยบาท ที่แย่ที่สุดครับคือรอทั้งวันได้หาหมอเพียงแค่ห้านาที ซึ่งห้านาทีในการคุยกับหมอนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ท่านจะได้รับการวินิจฉัยอย่างตรงจุด ดังนั้นทางออกในเรื่องนี้มีทางเดียวครับคือ การผลักดันให้มีการสร้างโรงพยาบาลรัฐแห่งใหม่ในเขตสวนหลวง ที่ผมเน้นว่าต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งใหม่เนื่องจาก หากกระทรวงสาธารณสุขไปหาคู่สัญญาที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนรายใหม่มาแทนแพทย์ปัญญาได้ ท่านอาจจะดีใจได้เพียงชั่วแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเขาจะเลิกสัญญากันอีกเมื่อไหร่ หากเลิกสัญญากันอีกบ่อยๆทุกท่านจะถูกย้ายสิทธิ์การใช้บัตรทอง ไปเรื่อยๆเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรี แต่ถ้าเราเรียกร้องนะครับให้มีการสร้างโรงพยาบาลรัฐประจำเขตวันนี้ และหากมันเกิดขึ้น มันจะอยู่กับเราไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่ย้ายไปไหน อันนี้คือประการที่หนึ่งนะครับ เรื่องการผลักดันให้มีการสร้างโรงพยาบาลสวนหลวง ตั้งอยู่ในเขตสวนหลวง เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องมีความต้องการและเดือดร้อน มากๆในขณะนี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ หลายพรรคการเมืองกำลัง ออกนโยบายแข่งกันแจกครับ ผมและพรรคไทยสร้างไทยเราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวแบบนี้ช่วยไปเลยครับแจกไปเลย เพราะเขามีความเดือดร้อนจำเป็น แต่หากเป็นกรณีที่แข่งกันออกนโยบายแจกแบบหว่านแห ขอแค่ใครก็ได้ที่กากบาทได้แจกหมดแบบนี้ไม่ดีครับ เพราะเนื่องจากจะไม่ใช่การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงแล้ว ในระยะยาวยังเป็นภาระทางการคลัง ส่งผลกระทบต่อการบริหารงบประมาณของประเทศด้วย ประเทศเรายังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณกับสิ่งที่สำคัญหลายอย่างครับ เช่นงบประมาณทางด้านสิ่งแวดล้อม วันนี้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับ การแก้ไขปัญหาทุกด้านเพียงแค่ปีละหมื่นกว่าล้านเท่านั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เงินหมื่นกว่าล้านนี้จะสามารถมาแก้ทั้งเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งเรื่องขยะ ทั้งเรื่องน้ำเสียและเรื่องอื่นๆอีกตั้งหลายเรื่องนะครับ ดังนั้นย้อนกลับมาครับ เรามีปัญหากับการออกนโยบายแข่งกันแจกเพียงเพื่อหวังคะแนนจากการเลือกตั้ง สิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือประชาชนอย่างยั่งยืนที่สุดส่วนตัวผมมองว่าคือการพัฒนาคนและการสร้างโอกาสครับ แทบจะไม่มีพรรคการเมืองไหนพูดถึงการพัฒนาคนในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ แทบจะไม่มีพรรคการเมืองไหนพูดถึงการสร้างโอกาสให้แก่พี่น้องประชาชนในแต่ละเขต วันนี้ครับ พวกเรามานำเสนอการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในเขตสวนหลวง สวนหลวงนั้นแตกต่างจากพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพมหานคร เช่น สมุทรปราการ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกนะครับเขามีพื้นที่อีกมากในการพัฒนาสร้างโรงงานอุตสาหกรรม พัฒนาโครงการใหญ่ๆ อย่างเช่น อี อี ซี สวัสดีครับ อีก สองสาม ปีมันจะไม่ยากเลยครับ ที่คนทางภาคตะวันออกจะสามารถหางานทำที่มีเงินเดือน สองสามหมื่นบาท แต่ในเขตสวนหลวงแห่งนี้จะหางานทำเงินเดือน หมื่นห้าพัน ยังยากเลยครับสำหรับคนกลุ่มฐานราก ดังนั้นสิ่งที่ผมนำเสนอคือให้ย้อนกลับมามองว่าคนสวนหลวงนั้นมีต้นทุนอะไรบ้างครับ เรามองมาที่คลองพระโขนง สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ดึงคนที่จากเดิมทีไปแต่ตรอกข้าวสาร สีลมราชประสงค์ ดึงเขากลับเข้ามาในเขตสวนหลวงครับ วันนี้เวลาเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเรากดดูใน Google ก่อนว่าโตเกียวมีร้านอาหารอะไรอร่อย มีวัดกี่ที่ที่น่าไปไหว้พระ มีสถานที่สวยงามกี่แห่ง เหมือนกันครับต่างชาติเวลาจะมาบ้านเราเขาต้อง search ดูก่อนว่ากรุงเทพมีอะไร เขา search เจออะไรครับ ตรอกข้าวสาร วัดพระแก้ว กี่ปีกี่สิบปีก็เป็นแบบนี้ครับ แต่คำว่าสวนหลวงไม่เคยปรากฏอยู่ในสารระบบของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สวัสดีครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่งมหาศาลเท่าไหร่ แต่คนสวนหลวงไม่เคยได้รับประโยชน์จากตัวเลขเหล่านี้เลยครับ ผมจึงอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ เราใช้ต้นทุนที่เรามีก็คือคลองพระโขนง เตรียมตัวเราให้พร้อมพัฒนาคลองพระโขนงให้มีตลาดน้ำเกิดขึ้นในสามจุดหลัก จุดแรกได้แก่ตลาดน้ำวัดมหาบุตรครับ จุดที่สองคือมัสยิดอันกุกลอ และจุดสุดท้ายคือปลายทางที่ตลาดเอี่ยมสมบัติ ซึ่งเดิมทีเคยทำตลาดน้ำมาแล้วแต่เลิกไปนะครับ สามจุดหลักนี้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวทางเรือครับ ลงรถไฟฟ้าสุขุมวิทก็มาลงวัดมหาบุตร ล่องไปตลอดทางไปจบที่ตลาดศรีเอี่ยม ตลาดเอี่ยมสมบัตินะครับ ขออภัยครับ แล้วขึ้นรถไฟฟ้ากลับทางด้านศรีนครินทร์ได้เลย ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในเขตนี้ได้สัก สองสามแสนคน จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบในพื้นที่นี้มากมายสักเท่าไหร่ ถ้าเราเตรียมตัวของเราให้พร้อมในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่ยอดนิยมได้แล้ว สิ่งต่อไปคือการผลักดันให้สวนหลวงเป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาลครับ ผมได้ติดป้ายขนาดใหญ่ไว้ตามถนนตามจุดสี่แยกหลักๆเส้นพัฒนาการอ่อนนุชหลายท่านคงได้เห็นแล้วว่าผมอยากผลักดันให้เขตสวนหลวงเป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาลหมายความว่าไงครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเป็นสิบล้านคนเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานคร แต่คนสวนหลวงไม่เคยได้ประโยชน์เลย ทราบไหมครับว่ามีจำนวนผู้นับถือศาสนาอิสลามนั้นเดินทางเข้ามาปีหนึ่งหลายล้านคน ลองคำนวณง่ายๆนะครับ เที่ยวกรุงเทพสักคนละเจ็ดวันกินอาหารวันละสามมื้อทั้งหมดยี่สิบเอ็ดมื้อที่ต้องการบริโภคอาหารฮาลาล ที่ผ่านมาเขาไปกินที่ไหนครับ หลายท่านคงไม่ทราบว่าเจ้าของกิจการอาหารฮาลาลในกรุงเทพส่วนใหญ่เป็นคนจีนครับ คนสวนหลวงไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่นับถือศาสนาอิสลามเลย ดังนั้นเองผมจึงขอผลักดันให้สวนหลวงเป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาล รองรับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพปีหนึ่งหลายล้านคน สอดรับกับนโยบายผลักดันให้คลองพระโขนงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สองนโยบายนี้จะเป็นตัวเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนในเขตสวนหลวงอย่างเที่ยงแท้และยั่งยืน ดียิ่งกว่าการแข่งกันแจกเงินเป็นไหนๆประเด็นต่อมานะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วเรื่องการผลักดันให้มีการสร้างโรงพยาบาลสวนหลวงประเด็นที่สองก็คือการผลักดันให้พัฒนาตลาดน้ำคลองพระโขนงแล้วก็การผลักดันให้สวนหลวงเป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาล ผมขอมาในประเด็นที่สาม เรื่องการผลักดันค่าตอบแทนครูและเงินอุดหนุนโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม สวนหลวงมีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่และมากที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ ตัวผมเองนั้นไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามครับ แต่ทีมงานของผมทุกคนเป็นอิสลามแล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับท่านอิหม่ามไปคุยกับครูสอนศาสนาตามโรงเรียนสอนศาสนาต่างๆ ไปออกงานน้ำชาตลอดทุกปีที่ผ่านมาเราเห็นปัญหาเรื่องหนึ่งครับ โรงเรียนสอนศาสนาเป็นสถานที่ที่สอนให้เด็กเป็นคนดี แต่กลับไม่เคยได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเลยแม้แต่บาทเดียว คำว่าโรงเรียนสอนศาสนาเกี่ยวข้องกับสองกระทรวงด้วยกันกระทรวงแรกคือกระทรวงศึกษาธิการครับกระทรวงที่สองคือกรมการศาสนาสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้ผมในฐานะผู้สมัครสสในเขตสวนหลวงขอเป็นกระบอกเสียงครับเรียกร้องในการที่จะผลักดันให้สองหน่วยงานของรัฐบาลนะครับหาช่องทางอุดหนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนสอนศาสนาทุกแห่งในกรุงเทพมหานครครับโดยเฉพาะในเขตสวนหลวงที่มีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดของกรุงเทพครับ ประการต่อมาครับ ในทุกครั้ง ที่มีการเลือกตั้งครับ เราจะเห็นอะไรอย่างหนึ่ง เราจะเห็นซุปเปอร์ฮีโร่มาหาเสียงครับ ในที่นี้เขาเหล่านั้นคือนักการเมืองจากหลากหลายพรรค และเขาจะไม่เคยมาให้ท่านเห็นหน้าเลยในฤดูกาลปกติ แต่เมื่อไหร่ที่มีการเลือกตั้งเขาจะเดินมาพร้อมกับประโยคที่ว่าเลือกผมก่อนแล้วผมจะมาทำให้ ไฟฟ้าประปาทางเดินราวกันเด็กตกน้ำกล้องวงจรปิด ถังขยะ ถนนทางเข้าชุมชนสิ่งเหล่านี้ทุกครั้งมีการสัญญาว่าจะทำให้หากได้เป็นผู้แทนของท่าน ผมมานำเสนอในสิ่งใหม่ครับผมไม่อยากให้ท่านต้องเป็นฝ่ายที่คอยร้องขอจากนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสนามเล็กหรือสนามใหญ่ในทุกครั้ง เราต้องคอยเป็นฝ่ายร้องขอกับนักการเมืองมาตลอดเพราะไม่เคยมีใครกำหนดมาตรฐานให้กับชุมชนเลย ไม่เคยมีการพูดถึงว่าชุมชนนั้นต้องมีองค์ประกอบขั้นต่ำอะไรบ้าง ต้องมีไฟฟ้าที่ส่องสว่างต้องมีระบบประปาที่ถูกสุขอนามัยใช้ดื่มได้ใช้อาบได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่ท่อเป็นสนิมเต็มไปหมด ต้องมีกล้องวงจรปิดเพียงพอที่จะดูแลลูกหลานให้ปลอดภัยจากโจรขโมยและยาเสพติด ต้องมีลานกีฬาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายต้องมีห้องสันทนาการสำหรับเด็กสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่ควรมีการกำหนดมาตรฐานของชุมชน กำหนดโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกทมก็ได้จะกำหนดโดยรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทยก็ได้ เมื่อไหร่ที่เรามีการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำให้กับชุมชน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการจัดสรรงบประมาณในทุกๆปีครับ แต่ละปีเมื่อคำนวณจากประชากรและขนาดพื้นที่ของชุมชนแล้วจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณลงมาว่าปีนี้ชุมชนนี้ควรได้รับงบประมาณในการดูแลโครงสร้างทางด้านสาธารณสุขเป็นจำนวนกี่บาท ไม่ต้องคอยไปร้องขอจากนักการเมืองทุกครั้งไป สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปคือประชาชนจะกลายเป็นเจ้านายของนักการเมืองทั้งสกทั้งสสครับ มันจะกลายเป็นหน้าที่ของนักการเมืองเหล่านี้ว่าเมื่อมีการกำหนดมาตรฐานแล้วหากท่านไม่จัดสรรจัดหามาให้ จะกลายเป็นความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเขาเหล่านั้น ประชาชนจะกลายเป็นเจ้านายของคนที่เป็นนักการเมืองในพื้นที่ครับ ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้และเป็นโมเดลที่จะขยายต่อไปในเขตอื่นๆด้วย มันเป็นการไม่ยุติธรรมเลยครับที่ประชาชนในฐานะเจ้าของเงินภาษีจะต้องมาคอยร้องขอนักการเมืองในทุกฤดูการเลือกตั้งครับ อันนี้คือประเด็นที่สี่ที่เป็นนโยบายเฉพาะพื้นที่และสามารถปรับใช้กับพื้นที่อื่นๆได้ที่ทีมของพวกเราได้นำเสนอตลอดช่วงสามเดือนที่ผ่านมาครับ ประการต่อมาครับ เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนสวนหลวงเท่านั้น เกี่ยวข้องกับคนทั้งกรุงเทพและเกี่ยวข้องกับคนทั้งประเทศ ก็คือการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรามักจะพูดถึงเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อเมื่อวันที่ค่าฝุ่นมันพุ่งสูง ต่อเมื่อลูกของเราเริ่มไอ ต่อเมื่อลูกของเราเริ่มเลือดกำเดาไหล แต่จริงๆแล้ว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าเรื่องเศรษฐกิจ ไม่น้อยไปกว่าเรื่องคอร์รัปชัน ไม่น้อยไปกว่าเรื่องใดๆที่ผมพูดมาเลยทั้งสิ้นครับ เมื่อปี หกสอง ผมเคยได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการประสานงานแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของรัฐบาลที่ผ่านมา ในปี หกสอง ครับ รัฐบาลได้มีการประกาศแผนวาระฝุ่นแห่งชาติ ซึ่งในนั้นมีการกำหนดมาตรการหลายอย่างที่จะไปแก้ปัญหาฝุ่นที่ต้นตอทั้งหมด สี่ถึงห้า ประเด็นด้วยกัน ขอไล่อย่างสั้นๆไปทีละเรื่องนะครับ อันที่หนึ่ง ฝุ่นควันจากภาคยานยนต์ ปริมาณรถยนต์เก่า สะสมในประเทศไทยนั้นมีกว่า สี่แสน คันครับที่มีอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปี สี่แสน คันนี้ เกือบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาเหตุของฝุ่นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งที่รัฐบาลต้องทำให้ดีกว่านี้คือการออกมาตรการอุดหนุนทางภาษีให้คนสามารถหาซื้อรถใหม่ได้ง่าย และเลิกการใช้รถเก่าได้มากขึ้น ประการต่อไปก็คือการให้ความสำคัญกับการ ตรวจสภาพรถยนต์ก่อนต่อภาษีประจำปีทุกครั้ง เราจะไม่จำเป็นต้องมีการตั้งด่านตรวจจับควันดำเลย ถ้ากรมการขนส่งทางบก มีมาตรฐานการตรวจสภาพรถยนต์ก่อนต่อภาษีที่ดีกว่านี้ ที่ผ่านมาเราเคยสงสัยไหมครับว่ารถยนต์ควันดำนั้นออกมาวิ่งได้ไงเต็มท้องถนนทั้งๆที่ในทุกครั้งจะต้องมีการตรวจสภาพก่อนต่อภาษี สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องพูดกันมาก ท่านคงรู้ว่ามันมีกระบวนการที่ไม่โปร่งใสเกิดขึ้นในการตรวจสภาพรถยนต์นะครับ ประเด็นต่อมาครับ เป็นสาเหตุหลักของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือฝุ่นควันจากภาคโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อปี หกสอง ในแผนวาระฝุ่นแห่งชาติ ได้เคยมีการประกาศว่าจะต้องมีการจัดทำทำเนียบการปล่อยฝุ่น ซึ่งหมายถึงจะต้องมีการตรวจวัดและเปิดเผยข้อมูลการปล่อยฝุ่นจากปากปล่องของโรงงานทุกประเภททั้งเล็กกลางใหญ่ ทั่วทั้งประเทศ ผ่านไป สี่ ปี สิ่งนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นทั้งๆที่มีการประกาศเป็นแผนฝุ่นแห่งชาติไปแล้วโดยรัฐบาลครับ วันนี้เรื่องเก่าไม่ต้องไปพูดถึงมากเราพูดเรื่องใหม่ว่าหลังจากรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งในอีกไม่กี่วันนี้เกิดขึ้น จะต้องมีการมาผลักดันเรื่องนี้ต่อไปครับ มีการบังคับให้มีการติดเซ็นเซอร์ที่ปากปล่องโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภททั้งเล็กกลางใหญ่ ถึงแม้ในเขตสวนหลวงจะไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมมากนัก แต่แน่นอนว่าในทุกเขตทั่วทั้งกทมมีโรงงานขนาดเล็กแฝงตัวอยู่ใกล้ๆบ้านของพวกท่าน ใกล้ๆชุมชนของพวกท่าน โดยที่ท่านไม่รู้เลยครับว่าชุมชนเหล่านี้ แต่ละวันนั้นได้ปล่อยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาเกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ครับ หากเรามีการผลักดันการติดเซ็นเซอร์ปากปล่องโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทได้ ฝุ่นควันจากภาคโรงงานอุตสาหกรรมที่ลอยมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ที่ลอยมาจากจังหวัดชลบุรีและระยอง ก็จะลดน้อยลง คนกรุงเทพก็จะมีสภาพอากาศที่ดีมากขึ้น อันนี้คือสาเหตุที่สองของเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประเด็นต่อมาครับคือเรื่องฝุ่นควันจากภาคการเผาทางการเกษตร หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่า ผมมาพูดเรื่องการเผาไร่เผานาที่กลางสามแยกถนนพัฒนาการเพื่ออะไรครับ ฝุ่นควันนั้นมีระยะการเดินทางหลายร้อยกิโล ดังนั้นการเผานาข้าวที่สิงห์บุรี การเผาอ้อยที่โคราช พวกท่านก็ได้ดมเหมือนกับคนโคราชเช่นกัน ดังนั้น การเผาทางภาคการเกษตรเป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันเรียกร้องและผลักดันให้มีการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องการห้ามเผา ซึ่งนักการเมืองแต่ละพรรคไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้เลย เนื่องจากกลัวเสียคะแนนนิยมทางการเมืองครับ ดียิ่งไปกว่านั้นครับ ไม่ต้องมาไล่ตรวจจับปรับคนที่เผา สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ แจ็คไม่มาเหรอครับวันนี้ ได้ฝากความคิดถึงแจ็คด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีจ้ะ ขอต่อนะครับในเรื่องการเผาทางภาคการเกษตรนะครับ ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่ มีทะเลทรายมากมายและมีน้ำน้อยกว่าเราครับ แต่เราชอบบอกว่าอีสานปลูกได้แต่อ้อย ภาคเหนือปลูกได้แต่ข้าวโพด ผมบอกเลยว่าไม่จริงครับ ถ้าอิสราเอลที่มีแต่ทะเลทรายสามารถปลูกผักและผลไม้ส่งออกได้ คนเหนือคนอีสานก็เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นได้ที่ไม่ใช่อ้อยและข้าวโพดครับ สิ่งที่จะตามมาอันดับแรก สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สิ่งที่จะตามมาเป็นอันดับแรกคือเกษตรกรจะมีรายได้ที่ดีขึ้น ไม่ต้องมาแข่งกันปลูกพืชเชิงเดี่ยว แล้วทำให้นายทุนรวยคนเดียวครับ บริษัทที่เป็นนายทุนน้ำตาลและบริษัทที่เป็นนายทุนอาหารสัตว์ ที่ส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวโพดเป็นจำนวนหลายสิบล้านไร่ที่กรุงเทพกำลังเป็นผู้มีส่วนให้เราทั้งประเทศต้องมาดมฝุ่นควันจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ดังนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่กรมส่งเสริม วิชาการเกษตร จะเอาข้อมูลที่ท่านมีอยู่มาปรับใช้กับแต่ละในจังหวัดแต่ละอำเภอว่าอำเภอไหนปลูกอะไรได้ และกระทรวงพาณิชย์สามารถเข้ามาทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรได้โดยการใช้การตลาดนำการเกษตรเอาออเดอร์จากยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียจีนมาให้คนต่างจังหวัดได้ทราบว่ามีความต้องการสินค้าเกษตรประเภทนี้แล้วส่งเสริมให้เขาปลูกปรับปรุงพัฒนา ระบบชลประทานให้เขาอย่างเพียงพอที่จะเพาะปลูกได้ เมื่อเราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกจากพืชเชิงเดี่ยวเป็นพืชประเภทอื่นแล้วปริมาณการเผามันก็จะลดน้อยลงไปโดยอัตโนมัติครับอันนี้เป็นทางออกที่ยั่งยืนที่สุดที่เคยมีการเรียกร้องมาตั้งแต่ปีหกสองแต่จนถึงวันนี้ผมขอตั้งคำถามไว้ตรงนี้ว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมา อยู่ภายใต้การครอบงำของกลุ่มทุนอ้อยและข้าวโพดใช่หรือไม่ท่านจึงไม่เคยผลักดันให้คนต่างจังหวัดเปลี่ยนไปปลูกอะไรอย่างอื่นนอกจากอ้อยและข้าวโพดเลยมันถึงได้จนกันทั้งประเทศอยู่แบบนี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องการเผาในภาคการเกษตรไปแล้วสิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้คือเรื่องฝุ่นควันข้ามพรมแดน ถามว่าฝุ่นควันข้ามพรมแดนนั้นมาพูดอะไรที่ตลาดสามแยกแห่งนี้อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับว่าฝุ่นควันนั้นมีระยะการเดินทางนับร้อยนับพันกิโล เมื่อเดือนก่อนชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายต้องดมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ที่มีปริมาณสูงกว่า ห้าร้อย พี เอ็ม ต่อไมโครกรัมขึ้นไปนะครับเกินกว่าหนึ่งเดือนติดต่อกัน สองจุดห้า ไมโครกรัมโอเคต่อหน่วยผมพูดผิดไปโอเคครับ ทีนี้ครับขอต่อครับว่าต่อให้ในจังหวัดเชียงรายไม่มีการเผาเลย เราก็จะต้องดมควันจากการเผาไร่ข้าวโพดที่มาจากรัฐฉานประเทศพม่าอยู่ดีผมกำลังจะบอกว่าในสี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยใช้มาตรการทางการทูตในการหารือกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านในการขอความร่วมมือให้ยุติการเผาไร่ข้าวโพดในพม่าให้ยุติการเผาไร่อ้อยในประเทศเขมรและในประเทศลาวสุดท้ายฝุ่นควันเหล่านี้ลอยข้ามพรมแดนมาที่ภาคเหนือภาคอีสานและมาภาคกลางและมาถึงกทมในลำดับสุดท้ายก่อนออกอ่าวไทย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่พูดเอาเองครับท่านลองหาข้อมูลจากนักวิชาการได้เลยว่าฝุ่นควันที่เราดมในกรุงเทพมหานครนั้น มีสาเหตุหลักมาจากปัจจัยของต่างจังหวัดมาจากปัจจัยของต่างประเทศอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วครับ ดังนั้น สี่มาตรการหลักที่ผมได้พูดซะยืดยาวนั้น เนื่องจากมันเป็นความสำคัญมากๆที่เราต้องช่วยกันผลักดัน ท่านชอบพรรคไหนท่านกาพรรคนั้น ผมพูดมาเกือบครึ่งชั่วโมงไม่จำเป็นต้องมากาธันวาเบอร์สิบเอ็ดครับ ท่านคิดว่าใครที่จะสามารถผลักดันการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ท่านกาไปเลยแต่ขอให้กาคนที่มีความตั้งใจเข้าไปทำงานจริงๆกาคนที่รู้จริงกาคนที่ไม่ได้มาลงทุนกับการเมืองทีละสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วเข้าสภาไปเพื่อถอนทุน วันนี้ทีมเราเดินสายออกไป ตามชุมชนต่างๆไปคุยกับคนสำคัญไปคุยกับชาวบ้าน บอกตรงๆครับว่าเรายังไม่เคยขอคะแนนเสียงใครแม้แต่บ้านเดียว เรื่องการเมืองมันขอกันไม่ได้หรอกครับทุกคนเขามีคนที่รักที่ชอบอยู่แล้วตรงนี้ทีมเราเข้าใจดี สิ่งที่เรานำเสนอหากท่านเห็นด้วยขออย่างเดียวครับช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องไปยังผู้แทนคนต่อไปซึ่งไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นผมหรืออาจจะเป็นใครก็ได้อันนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือหากท่านเห็นด้วยในสิ่งเหล่านี้ ช่วยกันเรียกร้องครับโรงพยาบาลสวนหลวงต้องเกิดขึ้นในปีหนึ่งสองปีให้ได้ ตลาดน้ำคลองพระโขนงต้องเกิดขึ้นให้ได้เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในเขตสวนหลวงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง การยกระดับมาตรฐานชุมชนในสวนหลวงมีกว่า สี่สิบห้า ชุมชนต้องมีการยกระดับได้แล้วจะได้ไม่ต้องคอยง้อนักการเมือง สามสี่สิ่งเหล่านี้ที่ผมจะฝากในการปราศรัยเย็นวันนี้ที่สามแยกตลาดกระเทียมนี้ให้ท่านช่วยกันส่งเสียงเรียกกับผู้แทนที่ท่านรักท่านชอบส่งเสียงเรียกกับรัฐบาลที่เข้ามาอย่าให้เขามากลายเป็นคนที่กำหนดทิศทางว่าท่านต้องการอะไรไม่มีนักการเมืองคนไหนในประเทศนี้ที่จะรู้ความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดีกว่าพวกเราเองครับ มันต้องเปลี่ยนใหม่ผู้แทนที่ดีจะต้องเป็นผู้แทนที่สะท้อนความต้องการของประชาชนแล้วขึ้นไปผลักดันเป็นนโยบายลงมา ดังนั้นวันนี้ผมพูดไปพอสมควรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับหลายท่านที่อยู่ในตลาดก็มีคนที่คอยฟังอยู่และขอบคุณทุกท่านที่ดูในไลฟ์นะครับซึ่งทีมของเราก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดคือการสื่อสารให้ท่านได้ทราบว่าสวนหลวงนั้นมีความเดือดร้อนจำเป็นอะไร เรามาแสดงให้เห็นถึงความจริงใจว่าเราไม่ได้มาหาเสียงแต่เรามาสะท้อน ให้เห็นว่าสิ่งใดที่ควรจะเกิดขึ้นในสวนหลวงนับจากนี้เป็นลำดับแรก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทางไลฟ์ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจที่ผ่านไปผ่านมา ผมไม่รู้ว่าท่านรู้จักผมผ่านทางทางไหนนะครับที่เปิดกระจกทักทายกันแต่ทุกครั้งที่เราได้เห็นรอยยิ้มจากท่านมันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนได้ยังมีกำลังเดินต่อให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นก็ยังมีคนฟังเราอยู่ถึงแม้เสียงเราจะเล็กมากงบประมาณเราก็มีน้อยทีมเราก็มีแค่ไม่กี่คนเท่านี้แหละฮะแต่สิ่งที่เรามีคือเราเป็นตัวแทนของพวกท่านและเราจะทำหน้าที่ในสองวันสุดท้ายนี้อย่างสุดกำลังขอบคุณนะครับ จบไลฟ์ได้เลยครับ